สวัสดีครับแอดพระเครื่องนะครับผม มาดูเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพยัคฆ์เฮงตลอดนะครับหรือเสือสองนะครับ ของทีมงานป้อมสกลนะครับเป็นผู้จัดสร้าง เหรียญนี้เป็นรายการที่38นะครับเนื้อสตะโลหะลงยา3สีนะครับ ก็จะคุยพื้นลงยาสีน้ำเงิน ลงยาขอบข้างสีแดงลงยาจีวร สีเหลืองนะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ จะเห็นองค์หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ ถัดลงมาจะเห็นเสืออยู่ในท่ากระโจน ตรงขอบเหรียญด้านล่าง จะเป็นหัวพยัคฆ์คาบมีด ด้านข้างองค์หลวงพ่อจะมีอักขระยันต์ นะมะ พุทธะ ที่พื้นเหรียญก็จะปั๊มหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์พ.ศ. 2564 รายละเอียดติดคมชัดดีนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นลวดลายกระหนกนะครับ หูเหรียญด้านบนจะเป็น รูปกงจักร นะครับ จะมีกระหนกอยู่ด้านซ้ายขวา ไม่ได้เจาะรู ด้านหลังเหรียญ จะเห็นเป็นเสือหนุ่มกำยำคาบมีดอยู่ในท่ากระโจนนะครับ กรงเล็บแหลมคม หน้าเกรงขามนะครับ ดุดันนะครับผมคาบมีด ด้านบนนะครับที่ระลึก อายุครบ100 ปี ก็อักขระยันมะอาอุนะโมพุทธายะนะครับก็เป็นคาถา ด้านล่างก็จะเป็น ยันนะโมพุทธายะนะครับ ต่อด้วยนะมะพุทธะ จะพะกะสะนะครับ ล่างสุดจะปั๊มพยัคฆ์เฮงตลอดเป็นชื่อรุ่นนะครับผม ขอบด้านข้างก็จะเป็นลวดลายกระหนกนะครับ ส่วนขอบเหรียญจะยกนะครับ ขึ้นจากพื้นเหรียญขึ้นมา รายละเอียดเนื้อหาติดคมชัดดีนะครับ หูเหรียญด้านหลังนะครับก็จะเป็นเห็นเป็นรอยกลึง เส้นๆนะครับ แต่ไม่ได้ต่อโค้ดหรือหมายเลข number นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดโค้ดกันอีกทีนึงครับผม โค้ดนี่จะมีอยู่ 2 โค้ดนะครับ รายการที่38เนื้อสตาโลหะลงยา3สีนะครับ โค้ดแรกนะครับ อยู่ตรง ถัดขึ้นมาจากตัวเสือนะครับทางด้านขวามือเป็นโค้ดหมายเลข number นะครับ ส่วนโค้ดที่2จะอยู่ด้านล่างตัวเสือนะต่อโค้ดเฮงภาษาไทยนะครับ เท่าที่ดูนะครับเหรียญรายการนี้จะตอก2โค้ดนะครับ เป็นโค้ดหมายเลข number กับโค้ดเฮงนะครับ รายละเอียดติดคมชัด ส่วนกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องพลาสติกสีแดงนะครับผม อยู่ปั๊มพยัคฆ์เฮงตลอดวงเล็บเสือ2นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ 2564 นะครับ แอดพระเครื่องก็ต้องขอขอบคุณนะครับเข้ามาดูมาชมมาติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ